สวัสดีครับ วันนี้มีมีดหนึ่งเล่มมานำเสนอนะครับ เป็นเหล็กใบผานไถนะครับ สันเป็นสันทำลายนะครับ ใบมีดทำจากเหล็กผานไถนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกนะครับ เหล็กผานไถทำรอยค้อนนะครับ ผิวไฟรอยค้อน เล่มนี้ใบยาว สี่จุดสี่ นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา สาม มิลนะครับ ไล่ระดับเรียวปลายนะครับ ด้ามไม้พยูง ยาว สี่จุดหก นิ้วครับ เล่มนี้ แปดร้อย รวมส่งนะครับ ขอบคุณครับ